แป๊ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แป๊ว บุษยา
ค่ะ เป้าบุษยาค่ะ
อ่ะเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
เป้าบุษยาค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็เนาะแบบไม่ได้เจอกันมาเลยอ่ะตั้งแต่จบออกมาเรียนหนังสือปีหนึ่งเก้าจนถึงสองหนึ่งพอจบแล้วก็ไปทำงานนู่นไป
โอ้ โอ้ โอ้
แล้วก็ได้มาเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกบางคนที่เพิ่งได้เจอกันเนาะคนที่เคยเจอก็แบบนรินทร์คนเดียวก็อุ๋ยก็เจอบ้างคนอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอเลยอะค่ะ
ดีใจ
ก็ดีใจสุดๆนะคะ
ดีใจไหม
แล้วก็ได้ร้องไปหลายเพลงด้วย
สุดยอด
โอกาสหน้าเพื่อนๆมาจะมาเจอกันนะ
สุดยอดบ๊ายบาย ปึ๊บอ่ะ
ครับสวัสดีครับนรินทร์บุญพร้อมครับ ก็ดีใจที่ได้มา ร่วมในครั้งนี้นะครับ จริงๆแล้ว มาหลายครั้งแล้วนะ ตั้งแต่รอบแรก รอบที่สองและนี่รอบที่สามแล้วนะเนี่ย
อ่ะโอ้เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเจอเพื่อนหลากหน้าหลายตาบางคนก็แก่บางคนก็ยังหนุ่มอยู่เลย
ครับ ก็ ก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มาเจอกันแบบนี้อีกนะครับ
อยากเจอตั้งนานแล้ว
อยากเจออยากเจอทุกคนครับแล้วก็อยากเจอปีปีละหลายครั้งด้วยนะครับไม่ใช่ปีละครั้ง
เจ้าของอัลบั้มถ้าไม่เก็บอัลบั้มไว้คงหาลูกเพื่อนไม่เจอ
ครับครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับเชิญเชิญชวนรอบหน้านะครับ มารอบแรกปีชา
เอา
อ่าสวัสดีครับผมเป็นบ้านไฟฟ้าผมเกียรติศักดิ์สมบัติใหญ่ครับอ่
ไม่ไม่ก่อนหน้านั้น
อ่ะ
าการไฟฟ้าสวัสดีครับไอการไฟฟ้าอ่าวิทยาลัยเทคนิค ปีสองหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
ตอนนี้เรา เรามีเวลาน้อยแล้ว
อืม
เพราะอายุเรา หกสิบแล้ว
เยอะ เอออ่ะ
ทีนี้เราคิดว่าถ้าเจอเพื่อนแต่ละวันเนี่ย ชีวิตจะทำให้สดใสกว่านี้นะ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆนี่มาเจอเพื่อนทุกคน
ดีใจไหม
ดีใจดีใจมากเลยเนี่ยที่ได้มาเจอเพื่อนวันนี้อายุยืนไปสิบปี จะยี่สิบปีแล้ว
วันนี้วันนี้รู้สึกว่าจะช่วยมูลนิธิเยอะนี่
โอเคแล้วตอนนี้เราก็ช่วยช่วยได้เหลือช่วยเหลือเพื่อนเนี่ย ยังไงเพื่อนเพื่อนมาทุกคนนะ
อาชวนให้คนคนอื่นก็มาด้วย
อ่าต้องการให้เพื่อนเพื่อนเนี่ยมาเจอแล้วก็น้อยรออายุกันน้อยนะ
ใครมั่งใครมั่งหรือยังไม่ได้มา
ก็มีเยอะแยะตอนนี้เรายี่สิบห้าคนเนี่ยเหลือตอนวันนี้มันมีอยู่สิบคน
เฮ้ยทำไมน้อยจังห้องนั้นใช่ไหม
เออน้อยน้อยน้อย
ผู้หญิงอีกคนในห้องนี้ผู้หญิงอีกคน
เออ เยอะเยอะอย่าง
ผู้หญิงอีกคน
ผู้หญิงสองคนเลยผู้ชายอีกยี่สิบสามคนเนี่ย
เราแสดงว่าผู้หญิงมาร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะไป
พร้อมแล้วครับ
ครับ
ครับปรีชามีตาครับ
ครับโอ้ตามี
ครับดีใจดีใจที่ได้มาครับคราวหน้าก็จะมาทุกรอบครับ
เอา มาทุกรอบนะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อโอ้ อ่ะสวัสดีครับรายงานตัว
ครับ <laughs> ผมฉลองเกียรติครับ
อ่ะ เป็นไงดีใจไหม
ครับดีใจครับที่ได้มาเจอ เพื่อนๆนะ
รู้สึกมาหลายครั้ง
ขอชวนเชิญเอ่อชวนเชิญ เชิญ เชิญชวน
เออเออเออ
เพื่อนเพื่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้มาร่วมกันหน่อยมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนอะ
เออเออก็ได้
ยังหายใจอยู่มา
โอเค
ก็ได้
ครับดีใจมากๆครับที่ได้เจอกันวันนี้ครับยี่สิบสี่มีนาหกสี่
ฮะ
และต่อไป
โอ้
โอเคนะครับได้มาเจออีก
จน ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอา
เออผมอะรู้อยู่แล้วว่าสนิทนะเนี่ย
สนิทไรอ่ะ
เออคิดถึงสนิทวิจูอ่ะ
สนิทวิทยุ
คิดถึงเพื่อนทุกคนนั่นแหละเออใช่คิดถึงเพื่อนทุกคนและและมารวมงานครั้งนี้ครับผมภูมิใจอยู่แล้ว
อ่า
นั่นแหละอันนี้ได้นั่นแหละความคิดถึงคิดถึงตลอดนะทุกคนที่ว่าไม่ได้มาที่กะ เอ่อปีหน้าเชิญมากกันนะ
เออเอาบายบายเดีย
โอ้ไม่ไปแล้วครับผมนะเออ
เออ ท่านประธานที่เคารพ ท่านประธานที่เคารพไปแล้วครับ เป็นไงครับ
ครับครับสวัสดีครับผมวิวัฒน์ชวลิตนะครับก็มีโอกาสได้
ครับ
ร่วม เรียนกับเพื่อนๆปีเดียวนะครับแต่ว่ารู้สึก
ฮะ
นะครับดีใจมากนะครับวันนี้ที่เราเจอเพื่อนๆทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ครั้งต่อไปนะครับเชิญเพื่อนๆนะครับที่ยัง
อ๋อไม่ต้องขมวดคิ้วไม่ต้องขมวด
ยังยัง ที่ยังที่ยังอยู่นะได้รั้บข่าวสารนี้แล้ววันที่เดือนกันยากันยาไปหกสี่นี้เชิญอีกครั้งนะครับ
โอ เออ
เราจะเลี้ยงเกษียณให้แป๋ว
เออ
นะบุษยาบุษยาใจเปียก
อ่า แล้วถือโอกาสเจอเพื่อนด้วย
อ่าช่วยการเจอเพื่อนด้วยครับ
เออ
นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ
โอเคโอเคเก่งมากเก่งมากท่านประธานครับเดี๋ยวยังเอาไปครับ
โอเคสวัสดีครับ
นี่ครับน้องคนอื่นท้องครับ
สวัสดีค่ะ อรัญญาจันทการนะคะ อุยค่ะ อุยค่ะ
ฮะ
อ่า ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีนะคะก็อยากให้มีภาพนี้
ครับ ฮะ
เกิดขึ้นทุกปีค่ะ
โอ้โหเก่งมากปีปีละหลายครั้งได้ไหม
ได้ค่ะ โอเคเลยค่ะ
โอ้โห
อยากเจอเพื่อนค่ะ
พอรุ่นนี้ปีละครั้งมันนานไปมันมันยืดอายุอายุ
ได้
ตอนนี้ว่างเลย
ค่ะ
เชิญเพื่อนเชิญเพื่อนที่ยังไม่ได้มาไหม